อ่าสวัสดีครับพี่น้อง ท่านจ่องสาธิตกันนะครับเนาะ พาพี่น้องมาแซ่บๆส้มตำปิ้งหนูอีกพี่น้องมานี่ ปิ้งหนูใหญ่พี่น้อง <laughs>
ของเป็นดับเกกี
มันบ่ดำเด้นี่ถือว่า มี หนึ่งปลานั่นพี่น้องเอาผักกับผักแกมกับ เก่าผักกาดผักกัน ฝากให้ด้วยพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องสาธิตไว้แน่จังสิบ่พลาดในคลิปต่อไป <laughs> เอาเบิ่งสีหนูให้เบิ่งพี่น้องเอาแซ่บๆมาเลย เจ้า เออขามันเอา เนื้อเนื้อเลยพี่น้อง อืม เออ กด เนื้อเนื้อเน้นๆเลย ใส่กับข้าวเหนียวพี่น้อง ใส่ข้าวเหนียวไปกล่องเลย แซ่บๆกันครับ อันนี้คือ อือฮึ หมูโดด หนูหยักพี่น้อง เนื้อเนื้อเออ หนูหาเองคือก่อนพี่น้อง เนื้อมันสุดยอดพี่น้องเนียนตึ๊บเลย เนื้อเนียนหอมแห้งพี่น้อง หอมแห้งปิ้งหนู หอมห่วยๆเลย ตำ บักถั่วตำบักหุ่งก็ได้ เข้ากันดีปานหยัง กินยามใดแซ่บยามนั้นพี่น้อง อาหารบ้านบ้าน เนื้อสันมัน เนื้อสันขาวจั๊วะเลยพี่น้อง กินหนังมันก่อน หนัง ปิ้งใหม่ใหม่ร้อนร้อนเลยพี่น้อง ผักโต้ยมัน เนื้อเนี่ย มันหอม เกลือจักหน่อยนัวนัวพอดีพี่น้อง สุดยอดเลย ถือกับตำบักหุ่ง ผักโต้ยพี่น้อง ยามใดก็แซ่บคือเก่า มันหอมเด้พี่น้อง ปิ้งแล้วหอมกรุบ ขาเดียว เจอไปขาตัวเดียว ไงบ้า ขาไง ได้หลาไปโรงเรียนนะพี่น้อง ขันยืนอยู่เลย บ่ผ่าน แย่เข้ามาโลดเนี่ย <laughs> เนื้อมันหอมผัก แน่น เนื้อสันนะพี่น้อง เฮ้ย ตับมัน ผมมักตับ ตับ กินเนื้อสัน เนื้อสันพี่น้อง สันหน่อยสันหมูเหรอ ลูกใส่ตำบัก อืม ครับพี่น้อง อืม อืมพี่น้อง ผักพี่น้องปิ้งหนูตำบักหุ่ง ผัก หนึ่งผักลวกผักปลาก็มีพี่น้องแนวหลายหลายแต่ว่า แซ่บหนูพี่น้องปิ้งใหม่ๆหอมๆเลย <coughs> ฝากไว้ในเด้อพี่น้องทางช่องสาธิตกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้แน่จังสิบ่พลาดในคลิปต่อไป คำใดบ่สุภาพอันใดบ่สุภาพก็ขออภัยพี่น้องไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับเด้อเอาสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้นะครับเนาะคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ